หลวงปู่และก็ท่านเจ้าคุณวัดป่าธาราภิรมย์
หลังจากที่คณะจัดสร้างวัตถุมงคลของพระราชวัตรปัทมคุณ หรือหลวงปู่บัวเกตุ รุ่นบารมีปทุมสิ เพื่อโรงพยาบาลบางละมุง ในการตั้งกองทุนการศึกษานักเรียนพยาบาล เพื่อปรับปรุงหอผู้ป่วย และจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ ประกอบด้วยเหรียญหล่อ 7 รายการ จำนวน 4,606 เหรียญ และเหรียญเม็ดยา 32,999 เหรียญ รวมทั้งสิ้น 37,059 เหรียญ โดยได้ผ่านพิธีพุทธาภิเษกจากพระเถระและอธิษฐานจิตหลวงปู่บัวเกตุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม ที่โรงแรมฟลิปเปอร์เฮ้าส์ ซอย 7 นายสินชัย วัฒนศาสตร์สาธร รองประธานมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถาน ในฐานะผู้ดำเนินการจัดสร้างวัตถุมงคล พระราชวัตรปัทมคุณ หลวงปู่บัวเกตุ รุ่นบารมีปทุมสิโร พร้อมด้วยนายนิรันดร์ วัฒนศาสตร์สาธร อดีตนายกเมืองพัทยา ดร.วีรวัฒน์ค้าขาย อดีตรองนายกเมืองพัทยา และนางปนัดดา ลิ้มธงเจริญ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริการ โรงพยาบาลบางละมุง พร้อมทั้งคณะศิษยานุศิษย์ได้ร่วมกันทำการคละพระรุ่นบารมีปทุมสิโร เพื่อให้เกิดความยุติธรรม โปร่งใส ในเรื่องของหมายเลขกำกับวัตถุมงคล สีที่ลงยา และรายการที่มีการลุ้นทองคำ โดยมีสื่อมวลชนแขนงต่างๆ และเจ้าหน้าที่พยาบาล โรงพยาบาลบางละมุง ร่วมเป็นสักขีพยาน นายสินชัย วัฒนศาสตร์สาธร ผู้ดำเนินการจัดสร้างวัตถุมงคลพระราชวัตรปัทมคุณ หลวงปู่บัวเกตุ รุ่นบารมีปทุมสิโรได้กล่าวว่า หลังจากนี้ในวันที่ 5 และ 6 ตุลาคมนี้ ผู้ที่ทำการจองวัตถุมงคล ก็สามารถรับเหรียญได้ตามศูนย์จองนั้นๆ Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.